มีครั้งหนึ่งอ่ะเราได้มีโอกาสแบบได้ชิม ข้าวโพดม่วงอะครับแบบทานสด พอได้มีโอกาสได้ได้ทดลองทานอ่ะก็เลย ได้เมล็ดขอเมล็ดเข้ามาปลูก ซึ่งปกติเราปลูกแต่สลัดเนาะเราก็ทดลองปลูกไอตัวเนี่ยข้าวโพดหวานสีม่วงฮอกไกโดเนี่ย สักแปลงเล็กๆอะครับไม่ไม่กี่ต้นแบบร้อยกว่าต้นสองร้อยต้นแค่นั้นครับ เราปลูกมาเราก็ได้ผลผลิตที่ค่อนข้างดีอะครับเล็งมองเห็นโอกาสแล้วว่า ข้าวโพดม่วงตัวเนี้ยที่ หาทานได้ค่อนข้างยากเนี่ย น่าจะเป็น ผลิตภัณฑ์อีกอันหนึ่งที่โอ้กะจู๋อยากจะเอามานำเสนอให้กับคุณลูกค้าที่ที่ที่อยากจะทานนะครับ แต่ว่าพื้นที่ของเราอ่ะค่อนข้างที่จะจำกัดเพราะว่าพื้นที่ที่มีอยู่เนี่ยเราก็ต้อง เก็บไว้เพื่อที่จะปลูกผักสลัดก่อนเนาะอ่ะเริ่มคุยกับชาวบ้านที่อยู่รอบๆสวนของเราซึ่งก่อนหน้าที่เขาจะมาทำข้าวโพดเนี่ยเขาก็มีการปลูกข้าวนะครับพื้นที่ส่วนใหญ่รอบๆเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ข้าวต้นทุนของเขาค่อนข้างสูงแต่ว่าราคาผลผลิตอาจจะแบบไม่ไม่ค่อยดีทีนี้เราก็เลย ลอง เอาข้าวโพดม่วงฮอกไกโดตัวเนี้ยไปให้ชาวบ้านในบางกลุ่มได้ได้ลองชิมลุงอุดมเป็นเกษตรกรคนหนึ่งที่มีพื้นที่อยู่ติดกับกับแปลงผักสลัดของเราเลยอะครับพอเราได้ตัวข้าวโพดมาเนี่ยเราเราก็เลย ลองเอาข้าวโพดเนี่ย ให้ให้พ่ออุดมเนี่ยชิมแล้วก็ให้แกลองปลูก
เกษตรสมัยนี้กับสมัยก่อนนี่นะสมัยก่อนนี่ยาฆ่าหญ้าแต่น้ำเหมืองนี่เปิ้นบ่พ่นกันนะบัดเดียวนี่พ่นยาฆ่าหญ้าทั้งนั้นก่อนนี่มันนุ่มๆนี่ใช่กะบัดเดียวนี่บ่ใครเอาละ ปลูกพริกมาอยู่สองสามปีโอ้บ่ไหวเนาะเนาะเพราะว่า เขาต้องฉีดยาห้าวันต้องพ่นยาห้าวันต้องพ่นยาถ้ามันได้แมงเจาะ โอ้เขามันจะมาตายก่อนนะเนี่ยเบาละเนาะ ขอยุติก็ เนี่ยอย่ามาทำข้าวโพดเนี่ยนะข้าวโพดนี่ไม่ได้ใช้เคมีเลยเออมาแนะนำกันเรื่องปลูกข้าวโพดมาต้องใช้สารเคมีจะแล้วถามเรื่องปุ๋ยละเออปุ๋ยขี้ขี้หมูเออไอ้เหี้ยกะก็ไหวอะเนาะข้าวโพดให้นี่มันโอ้มันดึงได้แล้วเหรอข้าวโพดนี่ให้นี่ยังตามมาฮักจ้างแล้วเมื่อกะเฮาพันมันดึงได้แล้วอ่ะ เขานี่มันได้แล้วลองคิดลองทำนั่นน่ะก็ได้อยู่โอเคดีกว่าเขา เขาไม่ได้ใช้เคมีอ่ะก็ สุขภาพดีมากเลยสุดยอด
แกก็ทดลองปลูกประมาณแค่งานเดียวแค่เศษเสี้ยวของแปลงแกพอปลูกมาขอบแรก ได้กำไรเลยเนาะ คือใช้เวลาแค่ประมาณสาม สามเดือนสองเดือนครึ่ง เกือบเกือบสามเดือนพอเขาเริ่มได้ผลผลิตแล้วก็มาขายให้เรา ก็ผลปรากฏว่าชาวบ้านก็เริ่มเห็นกำไรเป็น เป็นเป็นจริงเป็นจังอะ เหมือนกับว่าจริงใจกับเขาอะ อยากจะให้ชีวิตความเป็นอยู่ของเขาดีขึ้นแล้วก็การทำการเกษตรของเขาเนี่ยดีต่อสุขภาพเขา ไม่ไม่ไม่ส่งผลผลกระทบทางด้านร่างกายกับกับเขาด้วยนะเนื่องจากว่ามันเป็นอินทรีย์เนาะมันไม่มีสารเคมีอะไรเงี้ย ที่เริ่มเริ่มมีคนคนอื่นๆเห็นว่า รายนี้เริ่มทำได้ก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้เริ่มกระจายไปหาหลายๆคนละเราก็คาดหวังนะว่าอยากจะให้แบบกลายเป็นทั้งตำบลเนี่ยเป็นคือในใจผมหวังอย่างนั้นเลยอะทั้งตำบล ตรงเนี้ยไม่ต้องอำเภอก็ได้นะแค่ตำบลก็ได้อย่างเงี้ยหรือว่าเริ่มจากแค่หมู่ก็ได้อย่างเงี้ยให้กลายเป็นพื้นที่แบบอินทรีย์ จากที่แบบทำข้าวแบบอาจจะเป็นเคมีหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยปรับมาเป็นพื้นที่ข้าวโพดอินทรีย์แล้วเราก็จะดูแลเรื่องผลผลิตรับซื้อแบบเต็มที่แล้วก็ส่งต่อไปให้กับ คุณลูกค้า คิดว่าลูกค้าได้สิ่งที่ ที่ดีด้วยได้ได้ทานข้าวโพดทานสดแล้วก็ชาวบ้านก็ มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมีรายได้มีกำไรดูแลครอบครัวได้ดีขึ้นเราก็คิดว่าเออเราก็คงเป็นเป็นส่วนหนึ่งอะที่จะ ส่งมอบ สิ่งดีๆจากเกษตรกรนะครับส่งไปหาคุณลูกค้าเนี่ยครับ